เกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผม Tony Buriram ครับนะครับเช่นเดิมเช่นเคยครับวันนี้กับเกษตรปลดหนี้กับ Tony Buriram มื้อนี้พาพี่พาน้องมาในรูปแบบใหม่ครับสิพามา ตามหาพลาสติกปูบ่อนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการเฮ็ด บ่อหอยนะครับสำหรับเลี้ยง บ่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่หรือว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพี่น้อง มีคำถามถามมาหลายครับว่าเลือกซื้อแบบใดดีนะครับมื้อนี้สิพาพี่มาน้องครับเข้ามาในส่วนของแอป Lazada นะครับ ด้วย ประสบการณ์ของบ่าวโทนี่นะครับที่เคยซื้อนะครับก็เลยอยากมาแนะนำมาแชร์กันนะครับเนาะ ครับก่อนไปรับฟังครับก็อย่าลืมครับ กดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ครับเมื่อเฮาเข้ามาในแอป Lazada นะครับพี่น้องให้ คำค้นหาด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่าพลาสติกดำปูบ่อนะครับพลาสติกดำปูบ่อนะครับตามนี้นะครับ เรากดคำว่าค้นหาครับ ใน สิ่งที่เราสิเจอครับสิมี ร้านค้าหลายต่อหลายร้านนะครับแล้วเราสิเลือกร้านไหนดีนะครับ อันดับแรกนี่ให้เรานะครับดูที่ราคานะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ ความหนาที่เราอยากได้นะครับ ในส่วนของบ่าวโทนี่นะครับก็แนะนำว่าควรจะเป็นหนา 0.15 นี่ 0.2 ขึ้นไปนะครับ เพื่อในเรื่องของ ความคงทนถาวรนะครับ บ่าวโทนี่เที่ยวก่อนนะครับซื้อมาในความหนา 0.12 นี่ก็ถือว่าหนานะครับแต่ว่าคันเราได้ในราคา ดีๆแล้วก็ความหนาที่มากกว่าก็จะโอเคอย่างเช่นร้านนี้ครับร้านนี้นะครับ ร้านนี้นะครับก็พลาสติกปูบ่อหนา 0.15 มิลนะครับ ความยาว 3.6 นะครับอันนี้คือหนากว้างนะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ ยาว 5 เมตรนะครับ ในราคา 185 บาทนะครับ ลดจาก 700 บาท โอ้ ถือว่า แบบว่าราคาถูกมากนะครับ นี่ครับ ลดลงมาจาก 700 เหลือ 185 ในยาว 5 เมตรครับพี่น้อง หน้ากว้าง 3.5 นะครับ หน้ากว้าง 3.6 ครับพี่น้อง 3.6 นี่นะครับ สมมติเฮานะครับเฮ็ดบ่อนะครับเฮ็ดบ่อยาว2คูณ2.5 เมตรเฮาก็สิได้2บ่อนะครับ2บ่อนะครับ แล้วก็หน้ากว้าง 3.6 นี่เฮาก็แบ่งครึ่งได้นะครับ แบ่งครึ่งได้นะครับ นี่นะครับ ผมว่าร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคานี้ลดจาก 700 นะครับ เหลือ 185 นะครับ ถือว่าโอเคครับ อันนี้คือประมาณ 5 เมตรนะครับ 5 เมตร ลองเบิ่งร้านอื่นครับพี่น้อง นี่ครับร้านนี้โอ้ลดหลายมากครับ ลดเหลือจาก 8,400 เหลือ 3,700 ครับ แต่ว่านี่จะเป็นม้วนใหญ่นะครับ เป็นม้วนใหญ่นะครับขนาด6คูณ16 เมตรนะครับหนา 0.3 นะครับ โอ้อันนี้ถือว่าหนามากนะครับ 0.3 มิลนะครับ นี่ครับ 16 เมตรนะครับ 16 เมตร หน้ากว้าง 6 เมตรนะครับ หน้ากว้าง 6 เมตรนี่เราสามารถแบ่งครึ่งได้นะครับ แบ่งครึ่งได้นะก็โอ้คันเฮ็ดบ่อแบบบ่ใหญ่หลายนี่ก็ได้หลายบ่อครับได้
ไปลุยกันเลย
ครับสำหรับพี่น้องที่นะครับ อยากได้รุ่นนี้ครับ ผมว่าก็ถือว่าคุ้มนะครับ คนที่พอมีทุนเนี่ยนะครับหนาครับหนานะครับ 0.3 มิลนี่ถือว่าหนาแล้วก็ยาว 16 เมตรสำหรับคนที่ต้องการเฮ็ดประมาณหลายๆบ่อนะครับเนาะนี่ครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีคูปองส่วนลดครับ ครับพี่น้องครับนอกเหนือจากราคาที่ลดลงมานะครับกับพี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งครับเบิ่งดาวครับร้านค้านี่ให้เบิ่งดาวนะครับเนาะอย่างเช่น 5 ดาวนี่หรือว่าขายไปกี่ชิ้นนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญครับในการที่เราจะตัดสินใจซื้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ครับพี่น้องครับอย่างเช่นร้านนี้ครับ จากราคา 3,790 บาทครับลดเหลือ 1,916 บาทเฮาคลิกเข้าไปเบิ่งครับเฮาก็มาเบิ่งรายละเอียดสินค้าก่อนครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเบิ่งครับอ่านเบิ่งก่อนนะครับ ปูบ่อ8คูณ10 เมตรนะครับ8คูณ10หนา 0.3 โอ้ถือว่าแบบหนาแล้วก็ยาวใหญ่นะครับ เบิ่งรีวิวครับพลาสติกหนาดีใช้ได้แต่สั่งผิดขนาดต้องใช้8คูณ15ต้องหามาต่อส่งของไวดี อันนี้เป็นความผิดของคนซื้อนะครับบ่เกี่ยวกับคนขาย คุณภาพดีราคาถูกในทางกลับกันการเลือกตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับราคาสินค้าสมเหตุสมผลดีมาก วัสดุมีการผลิตประณีตนะครับ อันนี้เบิ่งจากรีวิวแล้วมันเป็นผ้าที่เหมาะสำหรับบ่อขนาดใหญ่นะครับนี่บ่อขนาดใหญ่ นี่นะครับบ่อใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามัน หน้ากว้าง8 เมตรเนาะนะครับ เป็นสระครับเฮ็ดสระ นะครับ โอเคนะครับพี่น้อง นะลองเบิ่งส่วนอื่นครับ ร้านนี้นะครับ190 บาท จาก553 บาท HDPE กันซึมผ้ายางปูบ่อปลานะครับ ก็จะมีแบ่งขายครับ2คูณ2เมตรนะครับ6คูณ16 8คูณ10เมตรมีทุกขนาดแล้วแต่เฮาสิมัก เพราะฉะนั้นในราคา190 บาทนี้ เฮาบ่รู้ว่าขนาดเท่าใดเฮาต้องคลิกเบิ่งครับนี่ครับสิมีให้ปึ๊บ นี่ครับ มันสิมีให้เลือกราคาอยู่พี่น้องใจเย็นเด้อบ่แม่นเห็นว่ามันถูกเราต้องไล่เบิ่งขนาดดีๆครับสมมุติ6คูณ7เมตรอันนี้หน้ากว้าง6เมตรนี่ถือว่ายาว คันเฮามาเฮ็ดบ่อหอยนี่ ผมว่าสัก2คูณ3 2คูณ3นี่ครับ ก็คือ3เมตร นะครับบ่อยาว3เมตร357นะครับ357ซื้อเลยตอนนี้ เหลือ347 บาทนะครับนี่มีส่วนลดพร้อมนะครับ อันนี้กา มันหนานะครับมันก็เลยแพงกว่านะครับมันหนา 0.3 มิลนะครับ เนี่ย 0.3 มิลสีดำนะครับ 0.3 นี่ถือว่าหนามากนะครับเพราะผมซื้อมา 0.12 นี่ก็ถือว่าหนาใช้ได้นะครับแต่ว่าไก่จิกก็ทะลุเด้ ไก่มันสิมัน เกี่ยวก้อนเห็นไก่มาจิกครับ มันมีมดมาขึ้นขอบบ่อครับแล้วไก่ก็มาจิกกินมด นะครับ 0.3 นี่น่าจะหนาหลาย 0.15 0.2 นี่น่าสนใจนะครับนี่ คันหนาก็สิแพงขึ้นครับ อันนี้ 0.15 ครับพี่น้อง 0.15 ขนาด4คูณ5เมตรนี่ก็ ราคาเท่าไหร่นี่200กว่าบาทโอ้ถือว่าโอเคเลยครับ5เมตรสำหรับคนที่ ต้องการแบบ4คูณ5เมตรนี่แบ่งครึ่งได้2บ่อเลยครับ แบ่งครึ่งได้2บ่อเลยเด้ เฮาแบ่ง เป็นหน้ากว้าง2 นะครับหรือแบ่งจาก5เมตรนี่แบ่งครึ่งเป็น 2.5 เมตร ก็คือเอา บ่อยาว 2.5 เมตร แล้วก็กว้าง ประมาณ 3 เมตร โอ้มันต้องยาวกว่านะได้ครับได้2บ่อประมาณได้2บ่อแล้วกัน ได้2บ่อในราคาแค่234 บาทถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับผม โอเคครับพี่น้องครับนี่ก็คือแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ1นะครับดูความหนาครับดูความหนา2ดูราคานะครับว่าลดกี่บาท3ดูคะแนนรีวิว เบิ่งคอมเมนต์อาจจะเลือกอีกอย่างหนึ่งคือค่าส่งครับ อย่าลืมครับว่ามันคิดค่าส่งจักบาทนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็เบิ่งรีวิวเขาว่ามันใช้ดีบ่นะครับ หรือว่าการขนส่งใช้เวลาเดินทางกี่วันนะอ่านให้ละเอียดก่อนเด้อครับพี่น้องซื้อของออนไลน์นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับมีหยังก็โทรเข้ามาครับ0863377641ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ